ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับบัวอีกแล้วนะคะ ทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางช่อง Facebook Fanpage นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันในหัวข้อเรื่องของการเตรียมเอกสารสำหรับยื่นกู้ธนาคารนะคะ นะคะ หลังจากที่ทุกท่านนะคะได้ดูบ้านแล้วนะคะ ชอบมีความสนใจอยากจะเป็นเจ้าของนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราต้องเตรียมนะคะ เอกสารสำหรับประกอบการยื่นกู้นะคะ เอกสารจะมีอะไรบ้างนั้นเราไปดูกันเลยค่ะ นะคะสำหรับในส่วนของเอกสารยื่นกู้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2ส่วนด้วยกันนะคะ อันแรกก็คือเป็น ในส่วนของอาชีพของพนักงานประจำนะคะ ส่วนอันที่2ก็คือเป็นในส่วนของอาชีพค้าขายธุรกิจส่วนตัวนะคะ เรามาดูอันแรกก่อนนะคะ ผู้ที่อยู่ในอาชีพพนักงานประจำนะคะ เอกสารที่ทุกท่านจะต้องเตรียมก็มีนะคะ เอกสารส่วนตัวนะคะ บัตรสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ ถ่ายให้ชัดไม่ดำไม่เงานะคะ อันที่2ก็คือเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะแล้วก็แจ้งให้ทาง ต้นสังกัดที่เราทำงานอยู่ออกใบหนังสือเป็นหนังสือรับรองเงินเดือนให้อย่าเกิน1เดือนนะคะ3อันที่3ก็คือเป็น สลิปเงินเดือนค่ะ ซึ่งทางบริษัทนี้ก็ออกให้ทุกท่านอยู่แล้วนะคะ เราเก็บย้อนหลังไป3เดือนนะคะอันต่อมาก็คือเป็น statement นะคะ statement เนี่ยก็คือเป็นบัญชีที่มีเงินเข้านะคะ ตอนที่เราทำงานประจำนะคะ คือขอธนาคารว่าให้ย้อนหลังไปประมาณ6เดือนนะคะ แล้วก็เป็นเอกสารใบเปลี่ยนชื่อ เปลี่ยนสกุล เป็น ทะเบียนสมรสพวกนี้นะคะ เป็นเอกสารส่วนตัวของเราก็เตรียมไว้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยค่ะ เอกสารของผู้ที่อยู่ในอาชีพของพนักงานประจำทุกท่านนะคะ เตรียมไว้เลยนะคะ เตรียมไว้ให้พอเมื่อเราดูบ้านเสร็จปุ๊บก็ยื่นเอกสารนะคะ ให้นะคะ ทางธนาคารเนี่ยตรวจสอบความสามารถในการยื่นกู้ได้ทันทีเลยนะคะ อันต่อมานะคะสำหรับ ผู้ที่อยู่ในอาชีพของ ค้าขายหรือว่าธุรกิจส่วนตัวนะคะ เอกสารก็ง่ายๆไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็จะมีเป็นสำเนาส่วนตัวของเราเอกสารส่วนตัวบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านเหมือนกันนะคะ อันที่2ก็คือเป็นในส่วนของ statement นะคะ ย้อนหลังไปประมาณ 1-2 ปีนะคะ แล้วก็เป็น ในส่วนของเอกสารนะคะที่แสดงพวกบัญชีรายรับรายจ่ายของเราในแต่ละเดือนนะคะทำเป็นเอกสารแสดงออกมาไว้เลยนะคะและก็เป็นรูปถ่ายหน้าร้านนะคะที่เราทำการค้าอยู่นะคะก็ถ่ายทั้งรูปหน้าร้านรูปสิ่งของภายในร้านต่างๆที่เราประกอบอาชีพอยู่นะคะ แล้วก็เป็นสัญญาเช่าร้านสมมุติว่าเรามีสัญญาเช่าก็นำสัญญาเช่านั้นมาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นใบจดทะเบียนการค้านะคะที่จดทะเบียนไว้แล้วก็ถ่ายแนบมาไว้ด้วยนะคะเห็นไหมคะเอกสารประกอบการยื่นกู้นะคะง่ายนิดเดียวไม่ยากเลยนะคะอย่าลืมนะคะทุกท่านนะคะเมื่อเรามีเอกสารพร้อมครบนะคะเราก็สามารถที่จะยื่นกู้กับแบงค์ได้เลยตรวจสอบความสามารถปุ๊บปั๊บ ธนาคารนะคะอนุมัตินะคะออกประเมินปุ๊บเราก็ได้บ้านไว้เห็นไหมคะ ทุกท่านนะคะทุกท่านที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่ยังไม่ตัดสินใจนะว่าจะซื้อดีไม่ซื้อดีนะคะบัวแนะนำเลยให้รีบเลยนะคะช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆจากธนาคารไว้เยอะแยะเลยนะคะรีบดูบ้านรีบตัดสินใจเลยนะคะอย่างน้อยนะคะมันก็ทำให้เรามีบ้านนะคะได้ทันปีใหม่ที่ถึงนี้ไว้สำหรับเฉลิมฉลองในครอบครัวนะคะ สำหรับคลิปนี้บัวก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วไว้เจอกันในคลิปต่อๆไปอย่าลืมนะคะทุกท่านฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ของบัวให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการผลิตคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ค่ะบ๊ายบายค่ะ